เล่งบ่เฮ็ด
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พบกับช่องสาวไทบรูมุกดาหาร channel อีกแล้วเด้อค่ะบัดที่นี่มาฮอดสวนอ๋อจักสิกินข้าวกับหยังพอดีเหลือบไปเห็นหน่อไม้ทางหลังก็เลย ว่าโอ้แกงหน่อไม้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ย้ำเอาแม่นมึงน่ะ
เดี๋ยวสาวไทยบูก็
เขาสิเอิ้นว่ามันหยังมันสิเข้ากล้องมันเขา
สิหักหน่อไม้แล้วก็ใบหน่อไม้ใส่หม้อตอนนี้สาวไทยบูก็ต้มไว้แล้วเนาะต้มน้ำไว้แล้วให้มันเดือดๆแล้วก็เฮาก็ใบหน่อไม้ลงไป
บ่ได้เข้าแล้ว
อันหน่อไม้ทางหลังนี่เอิ้นว่าหน่อไม้สังไพเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นออกหลายขนาดพี่น้อง แซ่บนะหน่อไม้อันนี้นะ เดี๋ยวเฮามาหักเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาก็แกง
กูนอทั้งหลังหูงาม
ไปหักมาแน่ เอาผ้ามาพร้อม
อันนั้นมัน
อยู่ใส่มีด
นั่นเด็กข้านั่นยายน่ะ อยู่ข้างทงน่ะ
หน่อใหญ่ขนาดพี่น้อง
เออพี่มา
มื่อนี้สาวไทยบูกับมากับแม่แล้วก็มากับอัน คนกลางป่าสายเลาะเนาะพี่น้องสายลุยเนาะพี่น้องเนาะ
สามพอเนาะ
สามกับพ่อสิกินกระดกกระเดียแท้
สามนอบ่
เออได้อยู่บ่บักบวบ
ได้อยู่หน่อยหนึงบ่ได้เบิ่งอยู่หั่น มันแก่บ่เลยบ่
อยู่หน่วยเดียวบ่ต้องแกงเผ็ดมันเผ็ดแล้วมันบ่แซ่บ
หน่อไม้ขอทางขยะ
ไปตำยานางให้หน่อยเด้อ
ต่อ
บ่ตำใส่ยาเลยสะ
ใจสิหยัง
ปกปกปกแล้วก็แล้วมันบ่ยากหรอก ต้มมาใหม่เนาะ นี่นะพี่น้องโอ้ย
มะเขือนี่ก็น้ำจะได้หนิขวัญมัน
เดี๋ยวเราจะดูสีใบก่อนพี่น้อง
ไปเฮ็ดพันธุ์นะ น้ำพลึกเถอะ
โอ้พี่บอกพี่หน่วยหนึ่งมันมาแต่
ไก่ซะมาแต่ใส่อีก
ผ่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ใบโลดโอ้สำบายพี่น้องใบมาใหม่เด็กแล้วเลยพี่น้อง ตอนนี้บัวเอาอีกหนอหนึ่งพี่น้อง สามหนอไปเต้าบ่อิ่มเอาอีกหนอหนึ่ง
พี่อยู่นอนต้นนี้ นอนต่ำ มันหักบ่ได้ได้ที่ให้เป็นแค่นั้นหักให้นอน
ผ่านเด้
หักให้เน่ทางที่
บอดอกเสียมันสิฟาด
ก็เอานอนแล้วก็เอายายก็
ต่ำแล้วมันแข็ง
แข็ง
มันพ้นแล้วบ่ผ้ามึง
อีก
ควรน่ะฟันเอาลูกมันคือ
บ่เฮ็ดปะ แต่งก็ได้ ใจขายต่อ
ยังบ่ได้เงิน
เบิ่งเอามาบัดนี้ใช้แหลนเกลือน่ะ กินหมักขมอ
ขายให้ไปบ่เงินอืดซะดอก
ก็ได้เด้อ
เออโน
ก็เอาอยู่ในมือนี้กับมะขามเอามา
ขายออนไลน์
ก็โคกวิ่งบักเอ็นเอานะโคกอันมันเอาน่ะหน่วยใหญ่แล้วก็ปลูก
มาคอก เอาคือว่าบ่แจ้งหน่อไม้ซะก่อนบ่ดูดิ
อืม
โอ้ยบ่ฮอดใจเลยได้ซ้ำมันหน่อก็พอดี
เขาเดียวเขาเดียว
ทำเลย อย่างละชุกเลย
ไปแกล้งมันนี่
มาฮอด
เขาเบื่อเห็นอยู่บ่
ใจปวดขา
นี่พี่น้องสาวไทยบูต้มน้ำไว้เรียบร้อยเลย
คุณน่ะ หน่อไม้
หวานใส่เลยบัดนี้
ไปหมักนัวกับนัวเด้อ
ใครอยากเฮ็ดแบบไรก็เฮ็ดโลดตามสบาย
เฮ็ดหยังอันน่ะเพิ่นต่อ
กินหมักป้อม
โอ้ใส่ยานางอะไรบ่
เยอะ
ล่างแล้วบ่
แม่ไก่มันเพิ่นจะสติ๊กมาแล้วนะ
หวานลงไปเลยพี่น้อง
มาจะสติ๊กก่อน
ขากล้องแยง
เรียบร้อย
สิได้ต้มก็มื้อนี้ล่ะ
ต้ม
ไก่นั่นแหละแต่เช้าๆพุ่นนะ
โอ้ น้อยๆสิไปต้ม
ฟานแล้วก็ อันนั้นพอดีพี่น้องเอ้ย ปิดไว้ปิดฝาไว้ให้มันฟด
โอ้ยไปเอาพึ่ง
ยังบดฝนอยู่ได้นี่
ผักอีตูผักสะแงะพี่น้อง แช่ไว้
เอาเหล็กตัดน่ะให้ง่ายต่อ
ฝนละมั้ง
บักบวบน้อย
แต่
อันน่ะดึงดึงดึงแล้วก็ ปักออกเลย
มันลำ
ตัดยังไงอยู่มัน
ว่ากลัวอยู่ง่ายแต่อยู่กลางป่า
พี่น้อง
บ่สู้เหล็กตัดก็ขึ้นมาไฟฟ้า ดึงเลย
อันนี้แบบพริก
ตามมันสิลายจะได้ลิลงหมด
อันนี้ ยานาง ข้างในก็เป็นข้าวเบื่อพี่น้องเอาใส่เลยกัน3 อันเนาะ
กินง่ายดอก
แล้วก็ตำมานี่
เฮ็ดขีบกินมันน่ะแต่เฮือนเขาหลาย กูลางคนเขาก็อยากน้ำเนาะน้ำลายเหียเพราะเห็นบอกอีมินน่ะบอกสิกินปลาเผา
แหลกแล้วพี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ใส่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ แต่ล่นเนาะ
แอนตักน้ำมาใส่นี่ให้แน่
น้ำอยู่กาหั่นเด้อ
ก็แต่อัน
มันก็สิขมๆจักหน่อยพี่น้องแต่ว่า
เอา
น้ำอยู่กาน่ะ
พอดีแซ่บ
พอดีกิน
น้ำอยู่กา
เอาสำนั่นแหละเอาสิใจเฮ็ดหยังน้ำคือหลายเลย
น้ำอยู่กลาง
น้ำมันไหลพอแห้งเลย
บ่อยาก ยังสิตักออกน้ำอันนี้มันหลายโพด
นี่
น้ำต้มหน่อไม้นี่อยากได้เนาะน้ำมาใส่อันยานาง
อันนี้เอาอยู่ในกาหันเห็นใส่หน่อยๆหันก็ได้ พอดีมันจืดจางฮะ
เฮ็ดอยู่บ่เคยมา
อะ
เย็นออกมันก็เสียรสชาติเลยเนาะอยู่ในตะกร้าและเย็นอยู่
คมอยู่บ่ซีมมึงดู
น้ำไม่ได้ใส่หยังบ่
ซีมตอนมันตอนหนึ่ง
โอ้ยมันก็ขมมาแล้วเออ
โอ้เบิ่งท่าทางเลยคม
ผมก็ตบจีบไว้
บักหมูจะเบิ่งให้ได้คำเป่าขึ้น
ลองซิมเบิ่งพี่น้อง <sighs> ขมอยู่จังหน่อยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะนั่งลงจืด
เผื่อยานางจืดก็ใส่ได้พอดีมันจืดโพดมันบ่แซ่บได เฮาต้มประมาณฮอดอยู่บ่10 นาทีมึงอย่าบ่ฮอด เพราะว่าน้ำเฮาเดือดเต็มที่เนาะ ใส่ไปเลย
หลายเลย
จวก
เจียวได้ใส่แล้วบอก
ใส่แล้ว แต่สิใส่ลูกโดดอีกอยู่ ใส่น้ำยานางพี่น้อง
ขึ้นหาปลาใหญ่อยู่ได้ถึงจุดปลา
ลูกโดด
โอ้ดิ
ใส่ลงไปเลย
อันนี้ถือว่าเป็นตาไปฟันมันเจิด
แล้วบอกคนน่ะ
ปิดไว้ให้มันฟดบาทหนึ่งพี่น้อง แล้วเฮาก็มาใส่ปลาร้า
คนผ้าเขาเป็นใบมันได้เบิด
ระหว่างที่รอหม้อฟดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเด็ดผักอันนี้ค่ะ
แต่นี่
อันซอยเพิ่นนั่นก็โพดปวกอยู่เล่าหั่นนะ
ใส่ปลาแดกพี่น้องฟดล่ะ
อันอยู่โพดปวกน่ะเพิ่นซอยได้อันนั้นน่ะ โพดปวกอยู่เล่าน่ะ
สู่เดียว
ในที่ได้พูด
คนหนึ่งซอยคนหนึ่ง
น้ำมันวางหันกูอยู่กับอยู่ใต้แต่หลังเล่าน่ะบ่อันนั้นได้บ่เป็นหยังได้
อันนั้นเลยซอยไว้
ทหาร
จะเข้ามาบ่ได้อันอยู่ห้วย
ขออีกซ้อนหนึ่งพี่น้อง
สามผู้ใดบ่แม่นได้ผู้เดียว
เข้มบ่ประเด็น
ย่านกับตัวยายส้มนะก่อนเลยขึ้นประโลดหินก็ฮอดมันยัง
โอ้เขาเห็ดกันคักเด้อพี่หมอเขาเก่งอยู่ได้
ลุงเหมือนจะห้องผักได้
แม่นอยู่ได้ยาก็ทั้งคนเขาก็มาดูเบิ่งดวงทั้งคนเขาก็มาเบิ่งอันนั้นได้
บัดเมื่อปัดถามยายแซ่ได้
ใส่ไปเลยพี่น้อง
จิ้มก็อ้อ
เฮ็ดเอาละมาบัว
มันสิออก
ไปแซ่บเลยเอามากินดูทำเลย
เนี่ยพูดเถอะว่ามันสิออกดำดำเนี่ยอ้า
ไปบ่ได้พอสามก้อนเลย
แซ่บเลยพี่น้อง
ไปกันดอก
มา ไปอีตูสะแงะลงไปขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็คือผมเด้อสนาม
ไปแล้วก็ปรุงเลยจังหอม
เหยียบลงไปคำบ่อน
จ้าละบ้า
ก็บอกแล้วนะ ก็บอก คำป้อมมาหลายหน่วยละ
ยามถ่ายโลก
ไปเอาข้าวเจ้ามากินมันสิบูด
เอา ไปเอาบักอันบ่วงหรอว่าแม่ตังบอกมึง
ช่วงที่หาอยู่แถวนี้แหละ
เห็นกูหาไว้กูใส่กระโตะอันนั้นไว้แล้วกูบ่จักหมอง
หมูเสือ มันบ่อยากนอนมันว่ะ อีกแล้วเลยเดี๋ยวทั้งคนแล้วเลยจังมานอน เขาว่าสิไปดูแต่เศร้าคือเขาโอ้เมื่อยผมว่าโอ้มันเฒ่า ไปรถว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดรถว่ะกูอยากเฮ็ดได้ก็
เฮ็ดกรีดยางน่ะบ่เฮ็ดลุงแดงแล้วทนกับหมู่
มันก็คนมาห้องโอ้โอ้อยากให้คนตก มันได้หยุดบ่ทุกคนมันว่าคำบัดเฮาหยุดเอาผู้เดียวบัด
เมื่อยเด้มือหนึงจะสวน
เฮาหยุดเอาผู้เดียวบัดเฮาหยุด
วางหันแฮกเต็กออบที่ เอาแต่ห้องแจกมันก็ปุ่นออกสมทานพุ่นเลยห้วยผู้พุ่นเลย
เขาอยากได้ใหม่เดี๋ยวนี้เมื่อยเนี่ยแหละ พระเจ้าให้ก็บ่เอาเดี๋ยว
เอาออกจากห้องแจกแล้วก็
มา มึงเอาตัวนั้น
พระเจ้าให้ก็บ่เอาเดี๋ยวนี้นะ
เอาตัวใด
เด้อันมึงสดมาหมา
เมื่อย
ออกห้องลุงแจก
ไผ่บ่เผ็ดก็เอาพริกใส่
ไรจะสิบอก
ฮะ พอดีมาคือ
มาสามรอบยังบ่ไปอยู่
มึงบ่ลงบ่แม่
เจ้าวะเบิกก่อนกูอยากทำงานกูอยู่ เครื่องห้ากระสอบแล้วเมื่อกี้
ไอ้แม่แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
โอ้ข่อยว่าเขาแล้วเลยเขาสิพาเดียวไปแต่หึงยังมาแกงหน่อไม้อยู่
โอ้ย กล้องก็ทำสิคูบฮอดอันนะ
มันเป็นใบสองอีกแล้วบอกไปกับกกหนึ่งกับค้ำ
ไปกันที่เนี่ยฟันเป็นฟันน่ะฟันฟันฟันแล้วจะหา
บ่ได้ฟันได้เบิ่งเลยหูจักโลดเดี๋ยวนี้น่ะ
ไม่ฟันเสียงได้เนาะ
บ่เสี่ยงเลย
มีคูล้ำ
มัน หักขึ้นงอน่ะ ขึ้นงอฟันสีแข็งนี่
มาไหม มาเกลือ
ถ้าบ่ถือบ่เหยจะถือยังไง
บ่มีหยัง
น้ำได้
ใส่อันนั้นน่ะมีดน้อยนะอยู่ในกระมังนะกระมังดำนะ
อันเดมีดใหญ่แม่นะ
คักแล้วเก่ง
โอ้ยเนาะ
มาแล้วแม่
ผ้าเนี่ยนะ ที่ข้านลุกดิ
น้อยขี้ข้านลูกก็บ่ต้องลูก
เฮ็ดหยังจะเฮ็ดหยัง
ข้านตายมันแท้
อันเดชาดวงอ่ะ
ใส่อย่างเดียวได้ดิ
จะได้
ฮ้อน
ปลาดำกับลุงดำ
ฮ้อนพี่น้อง
เบิ่งเอาโลดว่ามันอยู่แกงหักเอานี่แน่นั่นแน่
ลุงสวัสดน้อยผู้ท้อน
ย่อยลงมาหัน
เบิ่งกันแกงตัวเยเอ็ด
อันนี้แกงเขากินบ่
อ่ะตัวล้างหม้อดู ตัวตำแก้วกันแน่ ดำ
บะเขือพลอยพี่น้อง
นั่นเด้
เจ้าของก็เรียกแหละบ่เฮ็ด
ยาดำ
แตงหมูเด้อยาย
เขียนให้หยัง
เป็นแต่
แง่วจังวะ
ยังผิด ฮะ
แง่วผู้อยู่เทิงผู้
เนี่ยได้ดิ
แง่วไก่
เอ้า
ว้าย
ใครอยากเอาไว้
มันก็ได้การแล้วนะ
มักมาตอดกล้วย
ถือกันถือ
มันสิขึ้นแต่พุ่นได้มันก็หยอดหยอดหยอดมานี้
เหยียบปุ๊บยักจึกเลย
คือเกลียบปล่อยเลยผู้สาวนี่
ไหน
ใช่ว่ามันแต่นั้นมันบ่ได้ตายตัวน้อยนี่แหละมันสิกินบ่ได้
บ่ผ่านเกณฑ์
ลกคนหัวลกหาง กามาเข่าคือเก่า
ต้มเสียหม้อมันจึงบ่ขึ้น
หมดแล้วเหลือตัวเดียวนั่นแหละต้มที่หมอมันถ่ายอ้วนอยู่
โอ้ โห
นี่หยัง
เป็นยังไง ทั้งฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเพชรบอก
ฮ้อนจะฮ้อนก็ไปเด็กเขา
บวชบ่ได้เลย
จางว่ะ
เร็ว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 
จ้างบ่
เอานั่นแหละมาหยอดใส่ละ
ก็เค็มแหละ
เร็วเร็วเร็วคือปะโป่งมันผมยาแซ่บ
เกลือแล้วฝากใส่
มันตรง
ไปไอ้นะ ไปอยู่ลำพูอะ
ไปน้ำ ไปน้ำพัวหรือได้ บอกอันนั้นกับบ่มันบ่ไปน้ำพอมัน
บัดผักโคสลาพุ่นเด้ อย่าเอาเกิบดึกใส่กับปานนั้นนะ
เราสิ้นบุญเหมือนว่าเราเบิดบุญ <laughs> นี่คือว่าเฮ็ดอยู่ตลอดบ่คือเบิดบุญคือว่าได้จอโจ
มันบุญละตาย บุญเอาไว้ใส่ไปเอาไว้ในใจไปให้หมอเอ็กซเรย์เบิ่ง
บุกอะไร
โอ้มันแนวใจ มัน
เป็นตาหัวอยู่ได้
จะคู่เทศอยู่ปลาปลาที่ทอดแกง
ฟังได้สิแต่ละเถื่อ
อ้าวก็แล้วละบัดกัน
นักทูนะ
อย่างละบดังก็ดอกมันอยู่ในห้องทึบขึ้น
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง
มันบ่ได้อยู่ห้องนี่ด่าง
จักเปิดทางนอกเถอะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสาวไทยบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
มันเปิดข้างนอกนี่แล้วอันแกเขา
สวัสดีค่ะ